สวัสดีครับ มาพบกับ KGG Review นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้ก็คือโต๊ะ gaming นะครับจากค่าย Signo Esport นั่นเองนะครับ ตัวนี้ความพิเศษของตัวนี้นะครับ มีความยาวถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีไฟนะครับเป็นไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะครับผมชื่อรุ่นของตัวนี้ก็คือนี่นะครับ จี ที หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ อ่าผมจะให้ดูอุปกรณ์ที่เราจะได้มาในกล่องนะครับ แล้วก็ขนาดและฟังก์ชันของเจ้าโต๊ะตัวนี้กันเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในกล่องกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะภายในกล่องนะครับพอเปิดออกมานะครับ เราจะเจอกับขาของโต๊ะนะ ตัวขาเนี่ยมันก็จะมีสองท่อนแบบนี้นะครับ ก็คือทางด้านซ้ายและด้านขวานั่นเองนะครับอ่า นี่นะครับ อ่าแล้วก็จะมีตรงนี้ตัวนี้ก็คือ accessory box นะครับ ข้างในมีอะไรบ้าง ด้านในนะครับก็จะมีใบรับประกันกับ สติกเกอร์นะครับของทางค่ายเอ่อ Signo Esport นะครับให้หนึ่งแผ่นนะแบบนี้ นะครับ อ่าแล้วก็จะมีตัวนี้ที่เป็น ไขควงนะครับ เอาไว้ประกอบนั่นเองนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตนะครับ แล้วก็ขารองโต๊ะนะครับ ตัวนี้แล้วก็จะมีปกแฉกนะครับ เอาไว้ไขด้วยนะครับ ตรงนี้นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเอง แล้วก็จะเป็น ตัวที่เป็นพลาสติกอยู่ด้านบนนะครับ ของเจ้าตัวโต๊ะตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นไฟ อาร์ จี บี นั่นเองที่แยกออกมานะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นมุมของ เอ่อโต๊ะนะครับ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มันจะมี เป็นถาดนะครับ ใส่ปลั๊กนะ อันนี้ก็คืออยู่จะอยู่ด้านหน้าของโต๊ะนะครับ นี่นะครับ อ่า แล้วก็ อันนี้คือขาของถาดนะครับ ตัวนี้ มันคือที่วางแก้วนั่นเองนี่นะครับมันก็จะมีที่วางแก้วไว้ตามมุมนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นที่วางที่แขวนหูฟังนะครับอ่าก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนั่นเองอ่าตัวนี้นะครับจะเป็นส่วนของด้านอ่าตรงขานะครับของเจ้าโต๊ะตัวนี้นะครับก็จะเป็นสีแดงสวยงาม แบบนี้นะครับ อ่าด้านในกล่องก็จะมีคู่มือนะครับของเจ้า โต๊ะนะครับ จี ที หนึ่งร้อยตัวนี้นะครับก็จะเป็นคู่มือการประกอบนะด้านในมีอะไรบ้างด้านในก็จะบอกในเรื่องของอุปกรณ์นะครับอ่าพวกไขควงนะครับน็อตต่างๆเนี่ยก็จะมีจำนวนเท่าไหร่ก็เขาก็จะบอกไว้แบบนี้เลยอ่าแล้วก็จะบอก การ ประกอบนะครับเป็น step ไว้นะครับ step หนึ่ง step สองนี่นะครับ step หนึ่งอ่าแล้วก็ step ที่สองก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ step สามอ่าแล้วก็ step สี่ step ห้าแล้วก็หก เจ็ดนะครับแบบนี้ดูจากคู่มือเนี่ยประกอบไม่ยากนะครับสามารถประกอบเองได้ นะครับผมอ่ะ อันนี้คือ accessory box นะครับด้านในก็จะมีอุปกรณ์ มากมายนะครับแบบนี้ อ่าอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวหน้าของโต๊ะนะครับตัวนี้นั่นเองนี่นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูนิดนึง นี่นะครับ ตัวนี้หน้าโต๊ะนะครับจะเป็นลาย Kevlar แบบนี้เลย นะครับผมแล้วก็จะมีที่ลอดสายอยู่ตรง มุมของโต๊ะตัวนี้นะครับ อ่าก็จะมีทั้งสองด้านนะครับแบบนี้ นี่นะครับมุมขวา นะ ถ้านั่งตรงนี้นะครับจะเป็นมุมทางด้านขวาก็จะเป็น โลโก้ของ Signo eSport ตรงนี้นะครับสวยงามทีเดียว ด้านล่างของหน้าโต๊ะตัวนี้นะครับก็จะเป็นโครงนะครับเอาไว้ต่อกับขานั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการเดินสายไว้นะครับเก็บงานอย่างดีตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดู option นะครับของเจ้าโต๊ะตัวนี้กันว่ามี option อะไรบ้างนะครับผม ครับและนี่ก็คือโต๊ะ Signo eSport นะ จี ที หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ นี่คือประกอบเสร็จอย่างรวดเร็วนะอย่างที่เห็นเลยนะครับมาดูโดยรวมนะครับนี่คือหน้าบานของตัวนี้นะครับหน้าบานของเจ้าโต๊ะตัวนี้ก็คือเป็น ลาย Kevlar นะครับอย่างที่บอกไปต้นคลิปนะความหนาของหน้าบานนะครับตัวนี้นะก็แค่สองเซนติเมตรเท่านั้นเองแต่ว่าแข็งแรงทนทานนะครับนี่นะครับ อ่า นี่นะครับผม ฟังก์ชันนะครับตัวนี้พิเศษ นะ ก็คือจะมีทั้ง ที่แขวนหูฟังนะครับแล้วก็ที่วางแก้วไว้ด้านข้างแบบนี้เลยนะไม่ต้องลุกไปไหนเลยนะครับจะเห็นว่าผมนั่งอยู่นั่งเก้าอี้ gaming ตัวนี้นะ จะ พอดีเลยเป๊ะเลยนะครับโดยที่ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะตัวนี้นะครับนั่งสบายนะครับ ลักษณะของการวางมือพอดีนะครับอย่างที่เห็นเลยนะ ที่รองแขนกับ ตรง ช่วงของโต๊ะตรงนี้นะครับก็ ไม่ได้มีการ ขวางกันใดๆนะครับนี่ ทำท่าเหมือนนั่งเล่นเกม นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นฟังก์ชันของเจ้าโต๊ะตัวนี้นะก็จะมีที่วางแก้วนะครับอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นะครับเป็นฟีเจอร์เด็ดเลยของเจ้าโต๊ะตัวนี้ก็คือเป็นไฟ อาร์ จี บี นั่นเองนะ วิธีการเชื่อมต่อไฟไฟ อาร์ จี บี นะครับเจ้าไฟตัวนี้มันใช้ไฟเลี้ยงที่เป็น ยู เอส บี port นะครับก็สามารถเชื่อมต่อกับปลั๊กที่เป็น ยู เอส บี ได้นะครับหรือว่าใช้กับคอมพิวเตอร์นะก็คือเสียบเข้าคอมพิวเตอร์ไปเลยเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าพอร์ต ยู เอส บี เหลือนะอ่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมจะ ทำการเชื่อมต่อโดย power bank ตัวนี้นะครับอ่าเสียบเข้าไปปั๊บ นี่เราจะเห็นว่าตรงนี้นะครับจะมีไฟขึ้นมานั่นเองนั่นเองนะครับจะเป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับ นี่แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่นี้นะเราจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมีปุ่มอยู่นะครับเป็นระบบสัมผัสนะ เป็นระบบสัมผัสนะครับตรงนี้นะ อ่ะกดลงไป นี่นะครับไฟก็จะเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ มีกี่โหมดเมื่อกี้อ่าเป็น อาร์ จี บี นะตัวนี้เป็นไฟสีแดงสองแล้ว นะครับสามนะครับ สี่นะครับ ห้า นะครับหกนะ อ่าแล้วก็อันนี้เจ็ดนะครับ อ่าและแปด นี่นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้มีทั้งหมดแปดโหมดด้วยกันนะครับผม ก็สะดวกสบายนะแค่กดสัมผัสเท่านั้นเองนี่นะครับ นี่นี่ ไฟนะครับก็จะมีทั้งด้านซ้ายนะครับแล้วก็ด้านขวานะ แล้วก็ฟังก์ชัน option นะครับอีกอย่างของตัวนี้ก็จะเป็นที่แขวนหูฟังนั่นเองนี่นะครับตรงนี้ก็จะมีที่แขวนหูฟังให้ด้วย นะครับพอเราถอดปั๊บก็จับแขวนได้เลยนะตรงนี้นะครับสะดวกสบายด้านหน้านะครับด้านหน้าของเจ้าโต๊ะตัวนี้เนี่ยก็จะมีที่วางปลั๊กนะครับแบบนี้เลยนะครับผมก็สามารถเอาปลั๊กเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับผมเพื่อเก็บสายนะเก็บงานนะครับเรื่องของสายไฟต่างๆนะครับก็จะมีโลโก้ของ Signo eSport ไว้ด้วยนะครับสวยงามทีเดียวในส่วนของขาโต๊ะนะครับขาโต๊ะเนี่ยก็จะเป็นเหล็กนะครับแบบนี้เลย นี่นะครับแล้วก็จะมี ลาย นะครับของ Signo eSport นะครับ Gaming Desk นะครับแบบนี้ นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตรงตรงนี้นะมันจะมีที่รองขยับแล้วมันมี มีมีการกระดกอะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถปรับได้นะครับเพื่อให้มัน balance กันนั่นเองนะครับมาดูในส่วนของขนาดนะครับตัวนี้เนี่ยความยาวก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับเดี๋ยวผมจะลากให้ดู นี่นะครับก็หนึ่งร้อยยี่สิบเซน นี่นะครับความยาวของโต๊ะตัวนี้นะครับ อ่าด้านกว้างเนี่ยจะอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับนี่ประมาณนี้ นี่นะครับ แล้วก็โต๊ะตัวนี้สูงนี่นะครับ ความสูงของโต๊ะนี้คือ เจ็ดสิบสี่ เซนนะครับ แบบนี้เลย อ่า ความสูงเนี่ย เก้าอี้ gaming เข้าได้นะครับ ไม่ได้มีการเขาต้องขยับอะไรมากมายนะครับอ่าแล้วก็ ด้านกว้างก็พอเหมาะพอดีนะครับอ่า ก็สำหรับใครที่สนใจเจ้าโต๊ะตัวนี้นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับ ผ่านทางเพจของเราก็คือ KGG ไอ ที Gaming Gear นั่นเองนะครับผมหรือว่า จะมา test เจ้าโต๊ะตัวนี้ที่หน้าร้านของเรานะครับ ก็อยู่ที่ชั้น สามโซนกลางห้างเซียร์รังสิตปทุมธานีนะครับ หรือว่าจะมาที่พหลโยธิน เจ็ดสิบสอง นะครับ ก็สามารถมาได้เช่นกันนะครับผมหน้าเว็บไซต์นะครับก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เค จี จี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นั่นเองนะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมแล้วก็เจ้าโต๊ะ gaming นะครับ Signo eSport นะ GT หนึ่งร้อย นะครับผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่กับรีวิวข้างหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ